บ่ายสามเวลาดีๆมีนัดกันที่คลื่นนี้เก้าเจ็ด ฟังข่าวร้อนๆเผ็ดๆที่ขึ้นเก้าเจ็ดกับเมาเกินร้อย เมาเกินร้อย เมาเกินร้อย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมา เมา เกินร้อย
อ้าวสวัสดีครับมาแล้วเม้าท์เกินร้อยเมาทุกข่าวเล่าทุกเรื่องเปิดประเด็นร้อนขย่ำประเด็นดังกับเคนโดนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปจะมีคุณเต้ยดีเจเต้ยมาสร้างสีสันเมาส์ข่าวเคล้าเพลงด้วย
ครับ ขอฝากเนี่ยฝากตัวด้วยครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมดีเจเต้ยสมนชัยวรวงศ์ครับ
<laughs> มาถึงปุ๊บก็ตกอีสานเลยนะ
เอาเหรอ
กลุ่ม
ต้องแสดงความเป็นตัวตนหน่อย
กลุ่มลูกค้าเราทางนี้เยอะนะฮะอีสานพลัดถิ่นในกรุงเทพมหานคร
ฮะ
หลายล้านคนทีเดียวนะฮะวันนี้ครับประชาชีประชาชนที่ฟังอยู่นะฮะเรายังมีประเด็นร้อนประเด็นแรงวันนี้เป็นประเด็นชาวบ้านชาวบ้านครับ
ครับ ชาวบ้านชาวช่องเลยเหรอ
เรื่องของผัวผัวเมียเมีย
ฮะ
ผัวผัวเมียเมียมันทุกคนก็ต้องมีผัวมีเมียแต่บางคนก็ขายไม่ออกก็ไม่มีก็ก็บ้างนะฮะ ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง แปด สี่ สาม แปด ถึง เก้า ครับวันนี้วันจันทร์ที่ 8 ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ติดต่อสื่อสารได้ที่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็
ครับ
เอส เอ็ม เอส ด้วยพิมพ์ คิว เอ็น เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง